สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะและบอนบ้านโซก้ากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ มาแบ่งปันบอนสีให้กับ เพื่อนๆนะครับ วันนี้ราคาเบาแน่ครับไม่แพงนะครับวันนี้ มีบอนสีมากมายหลายอย่างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ หลักๆก็คือชายชนนะครับ ขายดีมากครับ ยิ่งเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับโอ้ไม่พอขายเลยนะครับช่วงนี้ ครับสำหรับท่านใดที่ ไม่สะดวกโอนนะครับเราก็ยินดีรับปลายทางนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง แปด สอง แปด สอง ศูนย์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับ จะโทรมาหรือว่าแอดไลน์ได้เลยนะครับมาดูมาชมก่อนนะครับก่อนตัดสินใจนะครับ วันนี้ก็เรามาเริ่มต้นแรกกันเลยนะครับ สำหรับชายชนนะครับ ชายชน แดงๆนะครับป้ายแดงๆนี่ครับ สวยงามจริงๆครับ พอเขาโตมานี่ครับสีเขียวนี่หายหมดนะครับเหลือแต่แดงนะครับ สำหรับ ไซส์นี้นะครับ ก็แบ่งปันอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยห้าสิบนะครับ สวยงามทุกต้นเลยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นโตนะครับโตขึ้นมาหน่อยก็ เป็นไซส์กระถางสี่นิ้วนะครับกระถางสี่นิ้วนี่ก็ นี่ครับ สี่นิ้วก็สวยนะครับ สามร้อยเก้าสิบบาทครับรุ่นนี้ ดูสิครับโอ้หาบกันทุกใบเลยนะครับ ดูสิครับโอ้สวยมากครับสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นนี้ครับ ต้นนี้รู้สึกจะเป็นแดงเตี้ยนะครับ แดงเตี้ยตัวนี้โอ้โหดูสีเขาแจ่มมากเลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นนี้นะครับ นี่ครับสำหรับกระถาง หกนิ้วนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ สวยงามทุกต้นเลยนะครับดูสิครับดูใบนะครับโอ้ แดงทั้งใบเลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับสวยมากครับ แล้วก็มีแดงเตี้ยอีกต้นหนึ่งนะครับ เหลืออยู่แค่นี้นะครับ นี่ครับ แดงเตี้ยตัวนี้ก็คือ สูงไม่เกินสิบเซนนะครับ ดูสิครับดูใบเขาเริ่มไม่มีเขียวแล้วนะครับ สวยงามมากครับเหลือตั้งกระถางหนึ่งนะครับโอ้โห ไม่พอขายแล้วครับรุ่นนี้ ห้าร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ เขาจะไม่โตมากกว่านี้ เขาจะไม่โตไปมากกว่านี้เท่าไหร่นะครับก็ มีแต่จะแตกหน่อแตกกอนะครับ สำหรับท่านใดที่ได้ไปก็ไม่ผิดหวังนะครับ เรื่องแดงๆนะครับ สีแดงเหมือนแบงค์ร้อยเลยนะครับผม แจ่มมากครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ หรือว่าจะเป็นสิริพรนะครับสิริพรนะครับวันนี้มีสองกระถาง สองกระถางงามๆเลยนะครับ ต้นใหญ่ใบโตแล้วนะครับไซส์นี้นะครับนานๆจะได้มาทีนะครับ ดูสิครับโอ้ดูใบเขานะครับ สิบใบได้แล้วมั้งครับ แถมมีหลอดใหม่อีกนะครับดูสิครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าร้อยห้าสิบบาท ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับสองกระถางนี้ครับ สวยมากครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปสรสวรรค์เหลือต้นหนึ่งนะครับ เหลือต้นหนึ่งมีหลอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ยังมีพรหมพิมานนะครับพรหมพิมานนะครับ เหลือกระถางหนึ่งนะครับ สี่ร้อย สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ แล้วก็ยังมี ทรัพย์เจริญนะครับ ทรัพย์เจริญนะครับ ทรัพย์เจริญตัวนี้ก็สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นี่นะครับรัตนสินมีสองกระถางนะครับแดงๆเลยนะครับ เหลือสองกระถางแดงๆนะครับ สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ดูสิครับโอ้สีแดงแยงตาเลยนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ยังมี ชินอบัญชร ชินอบัญชรนะครับไปดูแม่เขานะครับโอ้สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวก็กัดสีแล้วนะครับตอนนี้ สองร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาไม้แยกหน่อนะครับตัวนี้ กระบี่ในร้อยนะครับ กระบี่ในร้อยวันนี้มีสองกระถางนะครับ สองกระถางนะครับดูความป้ายความฮาร์ปของเขานะครับสวยมากครับสำหรับกระบี่ในร้อยนะครับ สวยงามอารามตานะครับสำหรับกระบี่ในร้อยต้นนี้ก็ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับหกร้อยห้าสิบบาททั้งสองกระถางเลยนะครับ สวยมากครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์มีสองกระถางนะครับ ลุ้นลุ้นก็ เดี๋ยวก็มาแล้วนะครับ โอ้ หลงนะครับ สีแดงมาแล้วนะครับณเมืองนนท์ตัวนี้ก็ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ทั้งสองกระถางนะครับ ต่อไปก็จะเป็นม้าแก้วนะครับ ม้าแก้วป้ายสวยๆนะครับ หลอดใหม่กำลังมานะครับสำหรับม้าแก้ว ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรัตนรุ่งเรืองครับ รัตนรุ่งเรืองครับหายากนะครับ ต้นนี้มีป้ายนะครับ รัตนรุ่งเรืองนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับต้นนี้ ต่อไปก็จะเป็น นี่ครับณเมืองนนท์อีกกระถางหนึ่งนะครับ น่ารักน่ารักนะครับ ดูป้ายนะครับขอป้ายนะครับณเมืองนนท์กระถางนี้ก็ หนึ่งพัน สามร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาท ต่อไปก็จะเป็นมณีล้อมเพชรนะครับ มณีล้อมเพชรกระถางนี้นะครับดูสิครับ สวยงามมากครับ นี่ก็ หนึ่งพัน สามร้อย บาทเหมือนกันครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นณเมืองนนท์แผงนะครับณเมืองนนท์แผงอีกต้นหนึ่งนะครับ สำหรับ ต้นนี้นะครับ แยกหน่อมานะครับดูสิครับป้ายสวยมากครับตัวนี้ณเมืองนนท์กระถางนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทพอนะครับ แล้วก็ยังมีต้นโตของเขานะครับที่แผงมานะครับ แยกหน่อมาเหมือนกันนะครับ กระถางนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น อย่างนี้ครับสวยมากครับดูหน้าแดงนะครับ หน้าแดงมากครับตัวนี้ ธาตุบางแก้วนะครับตัวนี้ สีสวยสดใสหวานแววเลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับ ธาตุบางแก้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นมงคลสยาม ที่ มี หลายๆท่านมาถามนะครับ วันนี้ก็มีกระถางหนึ่งนะครับ กระถางนี้ดูสิครับป้ายมา สวยเลยนะครับ มงคลสยามต้นนี้ แปดร้อย บาทนะครับแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับ แล้วก็ยังมี นี่ครับ ต้นนี้สวยมากเลยนะครับณเมืองนนท์กระถางนี้นะครับสวยมากครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับป้ายสวยๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นมณีวาสนานะครับ มณีวาสนากระถางนี้นะครับสวยมากครับ สวยงามมากครับตัวนี้ ป้ายสวยนะครับ มณีวาสนานะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพรสวรรค์นะครับพรสวรรค์สวยๆนะครับกระถางนี้ โอ้สีบาดตาบาดใจจริงๆครับชมพูแป้นมาเลยนะครับ สำหรับพรสวรรค์นะครับกระถางนี้ก็ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นพเก้านะครับ นพเก้า นพเก้ากระถางนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ หน้าเทปเลยนะครับดูสิครับดูใบเขานะครับโอ้สวยมากครับตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นศรีสะเกษนะครับ ศรีสะเกษที่สวยนะครับ กระถางนี้มีสองสองต้นนะครับ สองต้นใหญ่ๆเลยนะครับผม ดูสิครับสูงเลยเขาแล้วนะครับสำหรับศรีสะเกษนะครับ อีกหน่อยก็กัดแดงมาแล้วนะครับ เริ่มกัดแดงแล้วนะครับ สำหรับศรีสะเกษกระถางนี้ก็ ห้าร้อยบาทพอนะครับสองต้นนะครับคุ้มเลยนะครับกระถางนี้ห้าร้อยบาท ต่อไปก็จะเป็นทุ่งนเรศวรนะครับ เป็นไม้ที่ก้านดำกระดูกดำนะครับ ก้านใหญ่ใบโตแข็งแรงนะครับสำหรับตัวหลอดใหม่เขานะครับสำหรับทุ่งนเรศวรนะครับ กระถางนี้มีหัวแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับเมื่อก่อนนี้โอ้โหแพงมากครับหายากนะครับ ตัวนี้ก็ ห้าร้อยบาทพอนะครับ ห้าร้อยบาทพอนะครับสำหรับทุ่งนเรศวรนะครับ เหลือไม่กี่กระถางนะครับสำหรับทุ่งนเรศวรนะครับ ดูใบเขานะครับสวยงามโบราณมากครับ ต่อไปก็จะเป็นนายจันนะครับนายจันหนวดเขี้ยวนะครับโอ้กระถางใหญ่ๆเลยนะครับ หัวใหญ่เลยนะครับตอนนี้เมื่อก่อนแพงเหมือนกันนะครับสำหรับนายจันหนวดเขี้ยวเนี่ย ก่อนซื้อใบละแปดร้อยครับ สำหรับนายจันหนวดเขี้ยวตอนนี้ก็มีหัวแล้วนะครับหัวใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทพอนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับนายจันหนวดเขี้ยวนะครับต่อไปก็จะเป็นนางละครนะครับ นางละคร สีสวยสดใสหวานแววนะครับชมพู ชมพูโอ้ไม่ออกชมพูแล้วออกบานเย็นนะครับ บานเย็น บานเย็นสวยๆนะครับเป็นไม้แข้งนะครับ ไม้มีแข้ง มีหัวแล้วเหมือนกันนะครับต้นใหญ่ใบโตนะครับสำหรับต้นนี้ก็ ห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับสำหรับนางละครนะครับ นางละครนะครับเป็นบอนกาบ ต่อไปก็จะเป็น ตะเคียนทองนะครับ ตะเคียนทองไม้เก่าไม้โบราณนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะครับ ดูสิครับมีสี่สี่หน่อได้มั้งครับตัวนี้ คุ้มเลยนะครับสุดคุ้มจริงๆนะครับ ดูสิครับต้นใหญ่ ต้นใหญ่มากเลยนะครับสูงเลยเข่าแล้วนะครับผมกระถางนี้ก็ เอาไปห้าร้อยห้าสิบบาทพอเหมือนกันครับ ต่อไปก็จะเป็น ตะวันชิงปรกนะครับโอ้ ดูสิครับต้นใหญ่มากครับต้นนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยนะครับ ไปลงแปดนิ้วได้เลยนะครับต้นนี้ ตะวันชิงปรกกระถางนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับ ต้นใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโอ ต้นนี้ ได้มาแล้วก็ลืมชื่อนะครับ แต่สีเขานี่สวยมากเลยนะครับ แต่รูปลักษณะก้านใบเขาจะไปทางเศรษฐีสุพรรณนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เศรษฐีสุพรรณนะครับ บางท่านอาจจะรู้ชื่อนะ แต่ผมจำไม่ได้จริงๆครับต้นนี้ ห้าร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับ ต้นนี้ก็ ชื่อหายป้ายก็ไม่มีนะครับ แต่มีสองหน่อนะครับ สองต้นนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ ต้นนี้ ต่อไปก็จะเป็น นี่ครับ มหาเทพ มหาเทพนะ โอ้ มหาเทพ กระถางนี้นะครับ โอ้ ต้นสูงมากครับ สองร้อยห้าสิบบาทพอนะครับสำหรับมหาเทพ บางท่านบอกว่าโอ้ยเหมือนหกหลงที่บ้านมีเยอะไม่ใช่นะครับ น้อยคนนะครับที่จะมีมหาเทพนะครับ เป็นไม้ที่ใบใหญ่ใบโตนะครับ ไม่ใช่หกหลงนะครับ ดูก้านเขาดำปีเลยนะครับ มหาเทพ เมื่อก่อนผมขายหน่อละห้าร้อยนะครับ หน่อเล็กๆ ไม่ใช่หน่อนะครับ ผ่าหัวมา ชิ้นละห้าร้อยนะครับ ตอนนี้ขายสองร้อยห้าสิบกัดสีมาแล้วนะครับ ถูกๆนะครับ จริงๆนะมีมีหลายต้นนะครับสำหรับมหาเทพนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโอ้ บางคนก็บอกนารีสยามนะครับ ดูสิครับ ดูแข้งเขาโอ้ยแข้งใหญ่อีหลี นึกว่าหูช้างไม่ใช่นะครับ อันนี้แข้งกาบเขานะครับ สำหรับชมพูสวยๆหวานๆเลยนะครับ กอใหญ่ๆกันเลยครับ ไม่ใช่กอนะครับ เป็นต้นแต่ว่า โอ้ เขา ต้นโตมากครับ แข้งสวย สำหรับกระถางนี้ก็ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็เป็นนี่ครับไม้แยกหน่อนะครับ ท่านเปาเหมือนกันนะครับ ท่านเปาบุญจิ้นนะครับ เมื่อก่อนผมซื้อมาต้นละเป็นพันนะครับ หน่อละเป็นพันนะครับ แต่ตอนนี้มีเยอะครับ แยกไว้เยอะเหมือนกันครับนะครับ อันนี้คือ ใบใหม่ของเขาที่ ขึ้นมาใหม่นะครับ สำหรับ <coughs> เปาบุญจิ้นนะครับ กระถางนี้ก็สามร้อยเก้าสิบบาทดูสิครับ โอ้ ใหญ่นะครับต้นนี้ ต่อไปก็จะเป็นบอน น่าจะเป็นลูกไม้ครับต้นนี้ สวยๆนะครับบอนมีแข้งนะครับ สองร้อยบาทพอนะครับสองร้อยบาทโอ้ ต่อไปก็จะเป็น นี่อีกตัวนะครับโอ้ลืมชื่อเขานะครับต้นนี้ แข้งสวย กาบสวยนะครับ เมื่อก่อนก็มีชื่อนะครับจริงๆก็มีมีแบ่งปันหลายต้นนะครับ สำหรับกระถางนี้ครับ แบ่งกันไปนะครับอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับโอ้ ต้นใหญ่มากครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโบราณอีกตัวนะครับ โบราณแล้วก็เป็นอมตะนะครับสำหรับพญาพันวังนะครับ พญาพันวังต้นนี้ สูงเลยเข่าแล้วนะครับ เอาเป็นไม้สูงนะครับตัวนี้แต่สีเขานี้ แดงแป๊ดเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทพอนะครับสำหรับ พญาพันวังต้นนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น น่าจะเป็นจอมทัพครับ จอมทัพต้นนี้ก็ สองร้อยบาทพอนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เออ ใช่วิชุดาไหมเนาะ จำชื่อไม่ได้ครับต้นนี้ จำชื่อไม่ได้ สองร้อยบาทพอนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจใช่วิชุดาปะ สองร้อยบาทพอนะครับ ต้นนี้ก็ คล้ายๆกับ บันดาลทรัพย์นะครับแต่ว่า เขายังไม่ดำพอนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจครับ บางท่านอาจจะรู้นะครับแต่ผมก็จำไม่ได้ครับ สองร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ ดูการเขาแข็งแรงมากครับต้นนี้ ไม้ตระกูลนี้แข็งแรงมากครับ สองร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ ต่อไปก็เป็นลูกไม้ ที่แรกว่าจะเก็บทำแม่พันธุ์นะครับต้นนี้ สวยงามมากครับดูหลอดไหมกำลังขึ้นมานะครับ ลูกไม้กระถางนี้ ใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับลูกไม้กระถางนี้นะครับ แดงๆกันเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นมณีสัตบันนะครับเป็นไม้ป้ายนะครับดูสิครับ มณีสัตบันนะครับมีสองกระถางนะครับ วันนี้เขาป้ายมาแล้วนะครับ สำหรับ สองกระถางนี้ก็ กระถางละห้าร้อยนะครับ มณีสัตบันเป็นไม้ที่หายากนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี้ครับ สำหรับหลวงราชเสน่หานะครับสองกระถางนี้ก็ กระถางละ สองร้อยบาทพอนะครับสองร้อยบาทนะครับ ดูสิครับสีเขาโอ้ย สวยมากครับ เป็นไม้ที่ใบสวยมากครับสำหรับหลวงราชเสน่หานะครับสองร้อยบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นี่สีกาญจนาสวยๆ ไปป้ายนะครับ สีกาญจนาแยกหน่อมานะครับต้นนี้ หลอดใหม่ขึ้นมาสวยนะครับ สวยมากครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ สีกาญจนาสวยๆครับ ต่อไปก็จะเป็นธาตุบางแก้วไซส์ตั้งแม่นะครับ ไซส์ตั้งแม่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาททั้งสองกระถางเลยนะครับผม สวยมากครับเอาไปผ่าได้เลยนะครับตัวนี้ ผ่าทำจำนวนได้เลยนะครับธาตุบางแก้วนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นำโชคนะครับนำโชคนำโชค ดูสิครับ ป้ายสวยแล้วครับต้นนี้ก็ สูงเลยเขาเลยนะครับ นำโชคกระถางนี้ก็ ห้าร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เศรษฐีสุพรรณนะครับเศรษฐีสุพรรณนะครับ ดูเขากัดสีสวยมากเลยนะครับเศรษฐีสุพรรณอีกหน่อยนะฮะสีจะแดงแป๊ดเลยนะครับ เศรษฐีสุพรรณต้นใหญ่ใบโตต้นนี้นะครับกระถางนี้ กระถางหกนิ้วนะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ นางรากสดนะครับ นางรากสดแยกหน่อนะครับ สองกระถางเล็กนะครับก็ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับดูสิครับดูป้ายนะครับโอ้ย ป้ายโหดมันโกรธใครมานะดูสิครับ ดูป้ายนะครับต้นนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาททั้งสองกระถางนะครับต่อไปเป็นกระถางโตนะครับ กระถางโตนะครับดูสีเขา โอ้ยสวยงามมากครับสำหรับนางรากสดนะครับ กระถางนี้ก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เอาไปตั้งแม่ได้เลยนะครับกระถางนี้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เมืองเกาะเกร็ดนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีสองกระถางนะครับกระถางใหญ่ต้นนี้ก็ ห้าร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับ เมื่อก่อนนี้ <laughs> ราคาเขาไม่ต้องพูดถึงนะครับหลักแสนนะครับ ตอนนี้เหลือห้าร้อยฮะ ผมเคยซื้อมาใบเดียวนะครับ ใบละหมื่นนะครับ <laughs> ใบเท่าเหรียญห้าบาทเนี่ย ซื้อมาเป็นหมื่นนะครับ ต่อไปก็เป็นหัวใจมังกรนะครับ แยกหน่อมานะครับตอนนี้ สวยงามมากครับ สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทนะครับสำหรับหัวใจมังกรกระถางนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นลิงน้อยนะครับ <laughs> ลิงน้อยตัวนี้สวยๆสวยงามน่ารักอีกแล้วครับท่านหนุมานประสานกายนะครับ สองพัน สองพันบาทพอนะครับ สองพัน บาทพอนะครับสำหรับหนุมานประสานกายตัวนี้ เป็นไม้ที่ป้ายป้ายสวยนะครับไม่ใช่ว่าแบบแดงๆนะครับ อันนี้เรามีเขียวนะครับต้นนี้มีเขียวนะครับเขียวเยอะด้วย สองพัน บาทพอนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ ดาราดารานพรัตน์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพอนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เจ้าสาวนะครับเจ้าสาว เจ้าสาวหน้าหวานนะครับต้นนี้ หกร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับไม่ต้องขายแพงนะครับหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น อสงไขยนะครับเมื่อก่อนก็โอ้ราคาดีนะครับราคาแพงนะครับแต่ตอนนี้ถูกๆนะครับจับต้องได้เลยนะครับ อสงไขยกระถางนี้ครับห้าร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทต้นโตๆกันเลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับแผงมาจากพรหมพิมานนะครับก็คือนางฟ้าจำแลงนะครับเป็นนางฟ้าจำแลงหน้าแดงๆสวยๆหายากนะครับหน้าแบบนี้ครับส่วนมากจะขาว ขาวโพลนมาเลยนะครับแต่อันนี้ชมพูชมพูนะครับ สำหรับท่านใดที่จะไปปลูกดูสวยๆนะครับดูนะครับดูใบเขา สวยงามมากครับ สองร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับสองร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับสำหรับนางฟ้าต้นนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น โชคเก้าชั้นนะครับ ชั้นเดียวเราไม่ขายนะครับเรามาขายโชคเก้าชั้นด่างนะครับ โชคเก้าชั้นด่างตัวนี้สวยๆนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ โอ้ย อีกหน่อยก็จะกัดแดงมานะครับต้นนี้ ลูกแดงสยามนะครับสวยมากครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ กระถางนี้ขึ้นหลอดใหม่มาแล้วนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับกระถางนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นกระถางเล็กลงมานะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ ห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ สำหรับท่านใดที่ สนใจก็ลองทักทายกันเข้ามานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง แปด สอง แปด สอง ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกับการปลูกบอนสีนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับสวัสดีครับ